สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Mortal Engine วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่องMalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด หลายพันปีก่อน หลังจากที่อารยธรรมถูกทำลายจากสงคราม มนุษย์ได้ปรับตัว และพัฒนาวิถีชีวิตขึ้นใหม่ ที่เรียกว่า Traction City มันเป็นเมืองที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยล้อ โดยมีเมืองใหญ่ๆ จะคอยออกตามล่าเมืองเล็กๆ เพื่อแย่งชิงทรัพยากรเพื่อความอยู่รอด เพราะผลจากสงครามเมื่อหลายพันปีก่อนทำให้ทรัพยากรขาดแคลนเป็นอย่างมาก หญิงสาวนิรนามคนหนึ่งซ่อนใบหน้าของตัวเองไว้ตามผ้าพันคอ และทันทีที่เห็นว่าเมืองใหญ่ลอนดอนกำลังใกล้เข้ามา เธอก็รีบกลับไปเตือนเมืองของเธอที่มีชื่อว่าซอทาเคนชาวเมืองซอทาเคนจึงรีบเปลี่ยนเมืองเป็นยานพาหนะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง ในขณะที่เมืองของซาทาเคนพยายามหนีการตามล่าอย่างเอาเป็นเอาตาย พลเมืองชาวลอนดอนกลับสนุกที่ได้เห็นการไล่ล่าอย่างป่าเถื่อน และส่งเสียงเชียร์ให้เมืองของตัวเองได้รับชัยชนะแม็กซ์นัสโคลมนายกเทศมนตรีแห่งลอนดอน สั่งให้เจ้าหน้าที่ใช้มาตรการขั้นสุดเพื่อล่าเมืองซาตาเคนจนในที่สุดเมืองซาตาเคนก็ได้รับความพ่ายแพ้จนได้ เพราะเมืองลอนดอนเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง และมันไม่เคยมีใครสามารถล้มมันได้เลย ทั้งด้านของทอม หนุ่มนักประวัติศาสตร์ฝึกหัด ชนชั้นต่ำของลอนดอน เข้าสะสมของเก่าเป็นงานอดิเรก ซึ่งแคทรีนลูกสาวของแม่ทัพที่มีนามว่าเทเดสวาเลนไทน์ก็มาถามเกี่ยวกับทอมสงคราม 60 นาที ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ทอมก็เลยพาแคทรีนมาดูของเก่าที่เขานั้นสะสมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ ก่อนจะเปิดเทคโนโลยียุคเก่าให้เธอดู ซึ่งมันก็คืออาวุธพลังงานควอนตัมที่มีชื่อว่าเมดูซ่า มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด มันถูกเอามาใช้ในสงคราม 60 นาที และเป็นต้นเหตุที่ทำให้อารยธรรมของมนุษย์ถูกทำลายล้าง นอกจากนี้ทอมยังบอกอีกว่า ในพิพิธภัณฑ์ลอนดอนมีอาวุธเทคโนโลยีหลายอย่าง เขาพยายามเตือนรุ่นพี่หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เขาก็เลยขโมยมันมาเก็บไว้ในห้องของตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่มีใครขโมยมันไปใช้อีกและในตอนที่ทอมบอกความลับนั้นกับแคทเธอรีนเฮอร์เบิร์ตรุ่นพี่ของทอมก็บังเอิญเข้ามาได้ยินพอดีมันก็เลยทำให้เขาทำกร่างใส่ทอมว่าแกนะมาทำอะไรที่นี่แกเพิ่งจะโดนลดตำแหน่งไม่ใช่หรอลองไปเก็บขยะในห้องแกนู่นทอมที่ได้ฟังก็เลยไปทำตามคำสั่งของเฮอร์เบิร์ตโดยมีแคทเธอรีนไปเป็นเพื่อนหลังจากที่ทอมและแคทเธอรีนมาถึงโซนที่ต่ำที่สุดซึ่งงานของเขาก็คือการรวบรวมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยึดมาได้จากเมืองของซาตเคนในตอนนั้นทอมดีใจมากที่เจอเครื่องปิ้งขนมปังโบราณสภาพดีและในจังหวะนั้นแม่ทัพวาเลนไทน์เขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วชื่นชมทอมที่รู้จักเทคโนโลยีมากกว่าคนทั่วไปในตอนนั้นนั่นเองก็มีหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเธอเข้ามาทางด้านหลังของวาเลนไทน์และพยายามจะแทงเขาและบอกกับเขาว่านี่สำหรับแพนโดราซอแม่สุดที่รักของเธอวาเลนไทน์ตกใจมากที่ได้ยินชื่อของแพนโดราและก่อนที่สาวลึกลับคนนั้นจะได้แทงวาเลนไทน์อีกแผลทอมก็เข้ามาขัดขวางแล้วตามเธอไปจนถึงรางทิ้งขยะก่อนที่หญิงสาวคนนั้นจะพลัดตกลงไปทอมพยายามจะช่วยชีวิตเธอไว้ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขาได้เห็นแผลที่ใบหน้าของเธอเธอบอกกับเขาว่าเธอชื่อเฮสเตอร์ชอพร้อมกับถามว่าเห็นรอยแผลที่ใบหน้าของเธอหรือเปล่าวาเลนไทน์นั้นเป็นคนทำและมันก็ฆ่าแม่ของเธอด้วยหลังจากนั้นเธอก็ปล่อยมือทอมแล้วก็ตกลงไปก่อนที่วาเลนไทน์จะมาถึงทอมก็เลยถามวาเลนไทน์เกี่ยวกับแพนโดราชอและเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอณจังหวะนั้นวาเลนไทน์จึงผลักทอมให้ตกลงไปตามเฮสเตอร์เพื่อเก็บงำความลับของตัวเองพอแคทเธอรีนมาถึงเขาก็แกล้งทำเป็นเสียใจเพราะว่าช่วยทอมไว้ไม่ทันซึ่งแคทเธอรีนเองก็สงสัยเกี่ยวกับแพนโดราชอเหมือนกันแต่วาเลนไทน์ก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถามของลูกสาวแคทเธอรีนก็เลยมั่นใจว่าพ่อของเธอกำลังปิดบังบางอย่างอยู่ทางด้านของทอมก็ถูกเฮสเตอร์รูดทรัพย์จนหมดตัวก่อนจะถูกเฮสเตอร์ด่ายับเพราะเธอวางแผนมาตลอด6 เดือนกว่าจะเข้าถึงตัววาเลนไทน์ได้แต่ทอมก็กลับมาทำพังขณะเดียวกันทางด้านของวาเลนไทน์ก็ถูกนายเทศมนตรีดุเอาเนื่องจากเชื่อคำพูดของวาเลนไทน์ให้ตรงไปที่ทางยุโรปมันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงมากซึ่งวาเลนไทน์นั้นก็มีโครงการพลังงานที่ทำมานานแต่กลับไม่สำเร็จจนนายกเทศมนตรีเริ่มหมดความอดทนทางด้านของเฮสเตอร์กับทอมก็ถูกไล่ล่าโดยพวกนักล่าเซาตี้แต่ก็โชคดีที่สองสามีภรรยาคู่หนึ่งมาช่วยชีวิตของทั้งคู่เอาไว้และในคืนวันนั้นเธอก็ได้เล่าให้ทอมฟังว่าแพนโดราแม่ของเธอเป็นนักโบราณคดีที่เก่งมากๆแม่ชอบขุดหาอดีตจนกระทั่งวันหนึ่งแม่ไปเจอกับของสำคัญเข้าของที่วาเลนไทน์ต้องการแม่พยายามจะหยุดเขาแต่เขากลับฆ่าแม่แล้วก็ชิ่งมันไป แล้วเขาก็ทำให้หน้าเธอเสียโฉมแบบนี้แต่ก่อนที่แม่จะตายแม่ก็เอาสร้อยคอให้เธอเส้นหนึ่งก่อนจะบอกให้เธอหนีไปหลังเล่าเรื่องราวความเจ็บในอดีตน้ำตาของเธอก็ได้ไหลออกมาในขณะเดียวกันนั้นวาเลนไทน์ก็มุ่งตรงไปยังโครงการพัฒนาพลังงานของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วมันก็คืออาวุธพลังงานควอนตัมที่เขาซุ่มพัฒนามันอย่างลับๆเพื่อโจมตีอาณาจักรซานกัวที่มีทรัพยากรทั้งหมดที่เขาต้องการแต่อย่างไรก็ตามแล้วการโจมตีอาณาจักรซานกัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันมีกำแพงกันหลายชั้นที่แน่นหนายากที่จะทำลายเข้าไปนั่นจึงทำให้เขาเริ่มพัฒนาอาวุธควอนตัมเพื่อยึดอาณาจักรซานกัวโดยเฉพาะซึ่งการปรากฏตัวของเฮสเตอร์ก็ทำให้เขาคิดได้ว่าเธอจะต้องเป็นตัวปัญหาในแผนการของเขาอย่างแน่นอนเขาก็เลยมุ่งตรงไปยังเขตคุมขังและเจรจากับหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าชวัยมันมีความแค้นส่วนตัวกับเฮสเตอร์และต้องการที่จะฆ่าเธอวาเลนไทน์จึงปล่อยตัวชวัยเพื่อให้มันไปตามล่ากำจัดเฮสเตอร์ออกไปให้พ้นทางทางด้านของแคทเธอรีนเธอก็มาถามเบวิสเพื่อนสนิทของทอมว่าพ่อของเธอกำลังซ่อนอะไรอยู่ซึ่งเบวิสก็บอกว่าพ่อของเธอไม่ใช่คนดีเขาผลักทอมตกลงไปในบ่อขยะแล้วก็แอบทำโครงการลับที่ทางการไม่รู้แคทเธอรีนที่ได้ฟังนั้นเธอกลับไม่เชื่อเบวิสก็เลยพาเข้าไปดูประตูลับที่จะไปยังโครงการของวาเลนไทน์เพื่อให้เธอได้เห็นกับตาว่าพ่อของเธอนั้นกำลังวางแผนทำอะไรไม่ดีในขณะเดียวกันทอมก็รู้แล้วว่าถูกสองสามีภรรยาหลอกเขาก็เลยรีบปลุกเลสเตอร์แล้วหาทางหนีทันทีแต่เฮสเตอร์นั้นก็ได้รับบาดเจ็บเกินกว่าที่จะหนีไปได้เธอก็เลยบอกให้ทอมหนีไปคนเดียวทว่าทอมก็ไม่ได้ยอมทิ้งเธอและจะอยู่กับเธอที่นี่จนทั้งสองคนถูกพาตัวมาประมูลทาสในเมืองและในตอนที่เฮสเตอร์กำลังจะถูกประมูลตัวไปสาวหล่อคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเธอคือแอนนาฟางหัวหน้าของกลุ่มต่อต้านเมืองเคลื่อนที่ที่เข้ามาช่วยเฮสเตอร์โดยการยิงกระบาลผู้ประมูลแล้วก็ปล่อยเฮสเตอร์หนีไปแต่เฮสเตอร์กับทอมก็หนีไปได้ไม่ไกลพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับชวัยที่มาตามล่าเฮสเตอร์ซึ่งชวัยก็เกือบได้ตัวเธอไปแล้วแต่แอนนาฟางก็ไม่ช่วยไว้ได้ทันบนเรือเหาะของกลุ่มต่อต้านเมื่อเฮสเตอร์รู้ว่าแอนนาฟางเป็นเพื่อนสนิทของแม่เธอก็ได้เล่าต้นสายปลายเหตุที่ถูกชวัยตามล่าโดยเธอได้บอกว่าชวัยได้เจอเธอหลังจากที่วาเลนไทน์ฆ่าแม่ของเธอและตั้งแต่วันนั้นเขาก็เป็นทั้งพ่อและแม่ของเธอเป็นเพียงครอบครัวหนึ่งเดียวที่เธอมีชวัยเห็นว่าฉันเศร้าอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนให้ฉันเป็นเหมือนเขาซึ่งฉันก็ยอมและสัญญากับชวัยแต่ฉันได้ยินข่าววาเลนไทน์ซะก่อนก็เลยหนีชวัยออกมาเพื่อไปแก้แค้นวาเลนไทน์ทำให้ชวัยโกรธที่ผิดสัญญาก็เลยตามมาล้างแค้นเธอเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ของเลสเตอร์แอนนาฟางก็พาเธอไปยังเมืองลอยฟ้า ซึ่งเธอกับทอมก็ได้รู้ว่าเป้าหมายของกลุ่มต่อต้านเมืองเคลื่อนที่คือสอดส่องดูแลโดยหลายปีมานี้พวกเขาพบวาเลนไทน์กำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนอกจากสิ่งนั้นมันเกี่ยวข้องกับแพนโดราแม่ของเฮสเตอร์เพราะแพนโดราเคยบอกไว้ว่าถ้านางตายให้ตามหาลูกของนางเพราะลูกของนางคือกุญแจสำคัญที่จะหยุดทุกอย่างเฮสเตอร์ก็เลยพูดถึงสิ่งที่แม่ของเธอขุดขึ้นมาก่อนที่เธอจะถูกฆ่าทิ้งทำให้ทอมจำได้ว่าเคยมีคนงานเอาเทคโนโลยีเก่าที่ใช้ในสงคราม 60 นาทีให้วาเลนไทน์และในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าวาเลนไทน์กำลังวางแผนพัฒนาอาวุธพลังงานควอนตัมหรือเมดูซ่านั่นเองซึ่งทางเดียวที่จะหยุดมันได้ก็คือฮาร์ดไดรฟ์ที่หายสาบสูญไปนานแล้วทางด้านของลอนดอนเฮอร์เบิร์ตก็เอาเรื่องที่ทอมขโมยเทคโนโลยีเก่ามาบอกวาเลนไทน์เพื่อเลื่อนขั้นวาเลนไทน์จึงส่งคนไปค้นห้องของทอมทันทีในขณะที่แคทเธอรีนกับเบวิสก็ได้เห็นอาวุธที่ทรงพลังซึ่งวาเลนไทน์ก็ซุ่มพัฒนามันอย่างลับๆและวันนี้มันก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วทั้งคู่ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงแล้วแอบฟังแผนการโจมตีอาณาจักรซันกัวของวาเลนไทน์ซึ่งในตอนนั้นนั่นเองนายกเทศมนตรีก็เข้ามาเห็นทุกอย่างพอดีเขาจึงไม่รอช้าสั่งควบคุมตัววาเลนไทน์ข้อหาทำการทดลองผิดกฎหมายแต่ทุกอย่างก็ผิดคาดเมื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนสารภาพว่าพวกเขาภักดีต่อวาเลนไทน์ไม่ใช่นายกเทศมนตรีวาเลนไทน์ก็เลยลงมือสังหารนายกเทศมนตรีทันทีแคทเธอรีนที่เห็นการกระทำอันป่าเถื่อนของพ่อตัวเองเธอก็รีบออกไปกับเบวิสก่อนจะถูกจับได้ในเวลาเดียวกันทางเมืองลอยฟ้าของแอนนาฟางก็ถูกชวายโจมตีเมืองทั้งเมืองลุกเป็นไฟทอมพาเฮสเตอร์หนีระหว่างที่กลุ่มต่อต้านกำลังจะรับมือกับชวายและเพียงไม่นานมันก็ตามทั้งสองมาจนได้ในระหว่างที่ชวายกำลังจะฆ่าทอมเฮสเตอร์ก็ขอร้องด้วยน้ำตาว่าปล่อยเขาและเอาตัวฉันไปแทนพอเห็นเฮสเตอร์ร้องไห้ชวายก็บอกว่าเจ้ากำลังร้องไห้เจ้ากำลังรักเขาและด้วยอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะสาหัสก็ทำให้ชวายกำลังจะตายเขาก็เลยคืนสร้อยคอให้เฮสเตอร์แล้วก็ได้บอกกับเธอว่าข้าขอปลดปล่อยเจ้าจากคำสัญญานั้นแล้วชวายก็ตายจากไปหลังจากนั้นทุกคนก็รีบมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรของซันกัวเพื่อเตือนถึงแผนการของวาเลนไทน์ผู้นำแห่งอาณาจักรซันกัวจึงสั่งโจมตีลอนดอนก่อนที่มันจะโจมตีพวกเขาทอมก็เลยแย้งขึ้นมาว่าชาวลอนดอนเป็นผู้บริสุทธิ์พวกเขาไม่ควรสังเวยชีวิตกับความเห็นแก่ตัวของวาเลนไทน์แต่ผู้นำซันกัวกลับบอกอย่างหนักแน่นว่าถ้ามีวิธีในปกป้องชาวเมืองของฉันได้เขาก็จะทำต่อจากนั้นชาวเมืองซันกัวก็เตรียมตัวสำหรับการทำสงครามกับลอนดอนในระหว่างนั้นเฮสเตอร์ก็พบว่าสร้อยที่แม่ให้ไว้ก่อนตายมีฮาร์ดไดรฟ์ซ่อนอยู่ในนั้นทางด้านของวาเลนไทน์ก็เริ่มสั่งโจมตีอาณาจักรซานกัวและทันทีที่การโจมตีครั้งแรกได้ผลเกินคาดมันก็สั่งโจมตีครั้งที่2ต่อทันทีแต่อย่างไรก็ตามการโจมตีแต่ละครั้งต้องใช้เวลากลุ่มต่อต้านนำโดยแอนนาฟางก็ใช้จังหวะนั้นโจมตีเมืองลอนดอนเธอเบี่ยงเบนความสนใจของวาเลนไทน์เพื่อให้เฮสเตอร์นำฮาร์ดไดรฟ์ไปปิดระบบซึ่งในที่สุดแล้วเธอก็สามารถหยุดมันได้ทันเวลา วาเลนไทน์โกรธจัดที่แผนของเขาถูกขัดขวาง เขาก็เลยสัญญากับตัวเองว่าจะต้องกำจัดเฮสเตอร์ให้ได้ แต่ในตอนนั้นแอนนาฟังก็เข้ามาเผชิญหน้ากับวาเลนไทน์และสละชีวิตของตัวเองเพื่อถ่วงเวลาให้เฮสเตอร์หนี ต่อจากนั้นวาเลนไทน์ก็เจอกับแคทเธอรีน ซึ่งเขาก็ขอให้เธอไปที่ปลอดภัยกับเขา แต่แคทเธอรีนที่เห็นว่าพ่อของเธอได้ทำเรื่องที่เลวร้ายลงไปนั้น เธอก็ไม่ยอมเชื่อพ่อของเธออีกต่อไปทางด้านห้องควบคุมของลอนดอน วาเลนไทน์ก็สั่งเก็บเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ทำให้แผนการของเขาล้มเหลว และด้วยความโกรธเขาก็เลยสั่งทำลายลอนดอนทำให้ชีวิตของชาวเมืองตกอยู่ในอันตราย แคทเธอรีนเลยพยายามจะหยุดเอาไว้ แต่ระบบทุกอย่างมันก็เสียหายมากเกินไป และในตอนนั้นนั่นเอง ทอมก็ติดต่อมาขอให้เปิดประตูเมือง และบินเข้าไปทำลายระบบเครื่องยนต์ของลอนดอนด้วยขีปนาวุธของเขา เพื่อหยุดลอนดอนจากการชนกำแพงซานกัว และในระหว่างนั้น วาเลนไทน์ก็หนีขึ้นเครื่องบินส่วนตัว แล้วปล่อยให้ชาวเมืองทั้งหมดตายไปพร้อมกับเมืองลอนดอนทว่าระหว่างนั้น เขาก็ได้เผชิญหน้ากับเฮสเตอร์ที่ถือปืนจ่อรออยู่แล้ว แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย เธอก็ได้คิดว่าแม่ของเธอนั้นรักวาเลนไทน์มาก และความคิดนั้นมันก็เลยทำให้เธอไม่กล้าลั่นไกที่จะฆ่าวาเลนไทน์นั่นจึงเปิดโอกาสให้มันได้เปรียบ และเข้าโจมตีเธอแทน แต่ก็โชคดีที่ทอมไม่ช่วยไว้ได้ทัน ก่อนจะยิงระเบิดใส่เครื่องบินของวาเลนไทน์จนมันตายไปในที่สุด และทอมก็สามารถหยุดเมืองลอนดอนไว้ได้เพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่มันจะชนเข้ากับกำแพงซานกัว จากนั้นพลเมืองชาวดอนก็พากันเข้าไปยังเมืองซานกัว ด้วยความหวังที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนทอมกับเฮสเตอร์ก็โอบกอดกัน แล้วให้สัญญาว่าจะออกเดินทางท่องโลกกว้างด้วยกัน และเรื่องราวของ Mortal Engine ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftheater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ